สวัสดีค่ะนักเรียน อาทิตย์นี้เป็นสัปดาห์ที่ สิบหก เราจะเรียนกันระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ครูอธิบายใบงานชั้นประถมศึกษาปีที่ สองทับสาม ครูกฎชกรสว่างอารมณ์ค่ะ เริ่มใบงานที่หนึ่งเลยนะคะคำสั่งมีอยู่ว่าคำที่มีปอปา บอใบไม้ พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา เป็นตัวสะกดซึ่งออกเสียงเหมือนบอใบไม้สะกด จัดเป็นคำในมาตรากบ ให้นักเรียนจงคัดไทยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สิบแปด คำนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำทั้งหมด สิบแปด คำเนี่ยสามคำด้วยกัน คำแรกคำว่ากะพริบนะคะ ก็ให้นักเรียนใส่คำว่ากะพริบทั้งสามข้อเลย ทุกข้อนะคะ ให้เขียนทั้งสามคำเลยนะคะ ต่อไปวิชาคณิตศาสตร์ ให้นักเรียนหาผลบวก อ่า คุณครูตั้งประโยคสัญลักษณ์ให้แล้ว ตั้งวิธีทำให้แล้ว ให้นักเรียนหาคำตอบนะคะอย่างเช่น แปดบวกแปด เท่ากับ สิบหก ใส่หกทดหนึ่งนะคะ อย่าลืมคำว่าทดด้วยนะ นักเรียนก็ทำไมคะ ตั้งใจทำนะ ไม่ยากนะคะ คุณครูเคยสอนแล้ว อันนี้แค่ทบทวนนะคะ ต่อไปเป็นวิชาสังคมศึกษา ให้นักเรียนเขียนรายการของรายรับรายจ่ายที่เป็นรายได้ที่เหมาะสม และก็ไม่เหมาะสมนะคะ เป็นแผนผังความคิดอันนี้เนื้อหาในวิชาสังคมจะอยู่หน้าที่ หกสิบ นะคะ นักเรียนศึกษาแล้วก็นำมาใส่ในช่องว่างได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นวิชาประวัติศาสตร์ ให้นักเรียนสำรวจศึกษาประเพณีในท้องถิ่นในหัวข้อต่อไปนี้นะคะ นักนักเรียนเขียนก่อนว่าเป็นประเพณีใดนะคะ แล้วก็นักเรียนก็นำทำไมคะ นำมาใส่ได้เลยนะคะอย่างเช่นประเพณีสงกรานต์ นักเรียนก็เขียนเลยว่ามีประเพณีสงกรานต์ช่วงที่จัดจัดอะไรบ้าง ความเชื่อเชื่ออะไร กิจกรรมที่ปฏิบัติแล้วก็ประโยชน์ที่ได้รับคืออะไรนะคะ ต่อไปเป็นวิชาสุขศึกษา คำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนระบายสีของใช้หรือของเล่นที่มีผลเสียต่อสุขภาพ คืออะไรที่มันเป็นของใช้หรือของเล่นที่มันไม่ดีอ่าอย่างเช่นมีด มีดที่ไม่สมควรเล่น ก็ทำไมคะ ให้ระบายสีของที่มันไม่สมควรเล่นก็คือระบายมีด ประทัดก็อันตรายไม่ได้ กรรไกรก็อันตรายนะคะ เสียม เตาแก๊สพวกเนี้ย น้ำยาล้างห้องน้ำ ไม้ขีดไฟ ปืนอัดลมเนี่ยไม่ได้เลย เข็มจอบดอกไม้ไฟเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ ไม่ใช่ของเล่นนะ ต่อไปวิชาสุขศึกษาอีกหนึ่งฉบับเรื่องให้นักเรียนเลือกข้อความที่กำหนดให้ใส่ในช่องว่างให้ตรงกับอาการนั้นๆนะคะ อาการนั้นๆก็คือให้ดูว่า เลือกข้อที่ใส่ ให้ตรงกับอาการนั่นเอง อาการอะไรก็บอกว่าปวดท้องและถ่ายเหลวหรือถ่ายเป็นน้ำหลายๆครั้ง อันนี้น่าจะเป็นอะไร ท้องเสียแน่นอนเลย ก็เอาทำไมคะ เอาคำว่าท้องเสียมาเขียนลงในนี้นะคะ ส่วนคำอื่น มีตุ่มผื่นแดงขึ้น ปวดแสบปวดร้อนบริเวณผิวหนัง โอ้ยน่าจะเป็นอะไรคะ น่าจะเป็น มีแมลงกัดต่อยแน่ๆเลย อ่า ก็มาใส่นั่นเอง ข้ออื่นนักเรียนลองทำเองดูนะคะ ต่อไปเป็นวิชาภาษาอังกฤษให้นักเรียนวงรูปภาพแล้วระบายคำศัพท์ที่กำหนดให้ อ่า อย่างนี้คำว่า nose nose ก็คืออะไร nose ก็คือ จมูกนั่นเองก็ได้ใส่นะคะ hand นะก็ใส่มาเล็บให้ไอ้ arm ก็คือทำไมคะดูด้วยอันไหนอันไหน มีทั้งหมดคำศัพท์สี่ข้อนะคะ ใส่ให้ถูกต้องนะ วิทยาการคำนวณของป สอง คุณครูของ คุณครูสุพัชชัยดาบุตร บอกว่าการค้นหาคำศัพท์ที่เกี่ยวกับเรื่องที่กำหนดให้ได้แก่เทคโนโลยีที่สามารถติดต่ออินเทอร์เน็ตได้นะคะ ก็ให้ดูว่าเออแล้ว ว่า เทคโนโลยีอะไรที่สามารถติดต่ออินเทอร์เน็ตได้บ้าง นักเรียนก็เขียนเป็นข้อมาเลยนะคะ อย่างเช่นโทรศัพท์ iPad อ่า โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์อะไรต่างๆนี่นะคะ ใส่มาเป็นข้อๆได้เลยนะคะ ส่วนของสัปดาห์ที่สิบสี่อ่าสัปดาห์ที่สิบสี่เราน่าจะเรียนไปแล้วนะคะ อันนี้คือทบทวนนะ ต่อไปเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ ให้นักเรียนเติมส่วนประกอบของดอกไม้ให้ถูกต้อง คุณครูก็ชี้มานะคะ ชี้มา เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ดูว่าที่เขาชี้เนี่ยมันคืออะไร กลีบใบดอกต่างๆนะคะ ก็เขียนมาแล้วทำหน้าที่อะไร ถ้าไม่ทราบดูในหนังสือวิทยาศาสตร์ได้เลยนะคะ วิทยาศาสตร์อีกหนึ่งใบ นะคะ ให้นักเรียนนำข้อความข้างต้นนี้มาปฏิสนธิกับพืชดอกใบเติมลงในตารางให้ถูกต้อง ก็ดูว่าขั้นที่หนึ่งขั้นที่หนึ่งเมื่อปฏิสนธิแล้วเป็นยังไง ขั้นที่สองขั้นที่สามนะคะ นักเรียนถ้าเกิดไม่ทราบเปิดหนังสือดูได้เลย คุณครูกชกรก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำใบงานด้วยนะคะ แล้วทบทวนบทเรียนที่เรียนมาด้วย ใกล้จะสอบแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ